ตัวนี้คอกม้านะ ยังทำไม่เสร็จ มีแต่โครงอยู่เนี่ย อะไรวะเนี่ย ฝนตกอีก เหลือแต่เอิ่มมุงหลังคานะ โอ้โห หิมะ หิมะขึ้นหน้า ไม้หมด ฝนตกอีกละ เรียกเพื่อนมึงมาเก็บศพ แม่งมาไล่กูตอนกูเหนื่อย ไอตัวนี้มันจะส่วนปะวะ เชี่ยผิวจัด หงายปังงาง ที่นี่เหมือนเคยมาแล้ว
มั้ง
พอเรามาถึงป่านี้แล้วนะโอ้โหเจอม้าแล้วทุกคน เอาม้าสองตัวนี้มันยังอยู่เหรอวะ ม้าแดงลูกพ่อ ยินดีเข้าค่าย อ๋อหยุดดิเฮ้ย โอ้โหม้าแดงลูกพ่อ บอกเลยว่าอย่างพลิ้ว โอ้โหแล้วมึงดูท่านั่ง ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ อย่ามึงอย่า โอ้โหมันไล่ทุกคน โดนหมีไล่ไปเนี่ย
ไอ้เหี้ย